สวัสดีครับคลิปนี้มาดูเทคนิคปลายกระดาน EP ที่2นะครับ ฝั่งดำเดินจากล่างขึ้นไปข้างบนนะครับฝั่งขาวเดินจากบนลงมาข้างล่าง ฝั่งขาวมีฮอตแล้ว1ตัวเบี้ย1ตัวฝั่งดำมีฮอตแล้ว1ตัวแล้วก็เบี้ยอีก2ตัวซึ่งฝั่งดำกำลังจะโดนกิน กำลังจะโดนฮอตขาวกินนะครับฝั่งดำทำยังไงถึงจะชนะนะครับไม่ได้แค่เสมอนะ ทำยังไงถึงจะชนะถ้าเดินนี่ก็โดนกิน2นะครับ ถ้าเดินนี่ก็โดนกินนะครับอันนี้ก็น่าจะแพ้นะครับ ถ้าเดินแบบนี้ถ้าเดินนี่ก็โดนกินนะครับ โดนกินหมดเลยวิธีแก้ก็คือนะครับแต้มนี้ก็คือเดินไปบังก่อน เดินไปบังฮอตเบี้ยตัวนี้ก่อน ฝั่งนี้เดินมานี่ไม่ได้เพราะจะโดนฮอตตัวนี้กินก็ต้องเดินหลบมานี่ แล้วก็ เดินมานี่อีกทีนึงนะครับเดินมานี่อีกทีนึง ฝั่งนี้มานี่ไม่ได้ก็ต้องเดินกลับมานี่เหมือนเดิมนะนี่ครับนี่เหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็เดินไปนี่นะครับเพื่อให้เขากิน มาตกนี่นะครับ และทีนี้เราก็เดินไปปิดตัวนี้ ออกไม่ได้เพราะจะโดนกินก็เลยต้องกลับมานี่พอกลับมานี่เราก็ถอยฮอตนี่ แล้วเราก็กินมาดักพอดี อันนี้ชนะทันทีครับผมขอบคุณครับ